ขอขอบคุณคำแปลจากเพจเคล็ดวิชามหาเซียนด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถโดเนทสนับสนุนความเลอะเทอะได้ที่นี่เลยนะครับ ตำนานราชันเซียนแห่งนครตอนที่ สี่สิบเก้า เออเออนี่เฉินเซียงหลิน นี่เราพูดกับตัวเองนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราพลาดครั้งนี้ไปแล้วแล้วก็ ก็คงจะไม่ได้เจอเขาอีกตลอดชีวิตเลยนะ เขากำลังจะไปแล้วนะ รีบคิดหาวิธีสิ เออเออทำไงดีทำไงดีทำไงดี อ่ะปิงอ๋อขี้ออกแล้ว <laughs> ขี้ออกแล้ว เออคุณหลินคะ ขอฉันแอดวีแชทได้หรือเปล่าคะ คราวหน้าถ้าหากว่าฉันหาแหล่งแร่เจออีก ฉันจะได้ส่งข้อความไปบอกคุณไงคะ นี่วิธีที่กูจะได้ติดต่อกับเขา <laughs> เดี๋ยวฉันขอสแกนเองนะคะ พอดีว่าฉันชอบอยู่ข้างบนน่ะ <laughs> แล้วก็ให้คนอื่นเขาอยู่ข้างล่าง <laughs> ฉันอยู่ข้างบนเอง เออ นี่ ชักจะเริ่มรู้สึกว่าการแอดวีแชทพวกนี้มันไม่ค่อยจะเหมาะกับสถานะของเราสักเท่าไหร่แล้วสิ แถมยังให้กูอยู่ข้างล่างอีกด้วย <laughs> กูอยากอยู่ข้างบน <laughs> ว้าว คุณหลิน นี่คุณตั้งชื่อโปรไฟล์ว่าเด็กหนุ่มอายุสองร้อยล้านปีเหรอคะเนี่ย <laughs> ฟังดูขี้โม้มากเลยนะคะเนี่ย <laughs> เออ ก็นะ ฉันก็แค่เขียนความจริงลงไปก็เท่านั้นแหละ ไม่เห็นว่ามันจะแปลกตรงไหนเลย เออเนาะ ไม่แปลกเลยสักนิดเดียว ไม่แปลกเลย อายุสองร้อยล้านปีเอง เอาละ นับจากวันนี้เป็นต้นไป ฉันจะเรียกคุณว่าพี่หลินนะคะ คงไม่ถือสากันนะ เออ เฮ้อ ยายเด็กโง่เอ้ย เรื่องของเราน่ะ มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกนะ เฮ้อ ช่างเถอะ ให้ของไว้ตอบแทนน้ำใจเธอสักหน่อยก็แล้วกัน เอาละ เห็นแก่ที่เธอเรียกฉันว่าพี่ ฉันมีของจะให้เธอนะ เออ ให้ฉันเหรอคะ เอานี่ โอสถทิพย์พวกนี้น่ะ เธอจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เธอเลย เออเออเออ โอสถทิพย์งั้นเหรอ เออ นี่ พี่หลินคะ ยาพวกนี้คนทั่วไปอยากได้แค่ไหนก็ไม่มีทางหาได้เลยนี่คะ แล้วทำไมถึงให้ฉันเยอะขนาดนี้ล่ะ มันล้ำค่ามากเกินไป ฉันรับไว้ไม่ได้ค่ะ เอาเถอะน่า ฉันสูบโอสถทิพย์จากหุบเขาซูเว่นมาจนเกลี้ยงเลยล่ะ ของพวกนี้น่ะมีเต็มกระเป๋าฉันเลย โอสถทิพย์นั่นน่ะ เธอเก็บมันไว้เถอะ ว้าว <laughs> เขินอีกแล้ว ขอบคุณนะคะพี่หลิน เออ นี่คุณเองก็มีใจให้ฉันงั้นสินะ รอก่อนเถอะ รอฉันกลับไปจัดการเรื่องที่บ้านให้เรียบร้อยก่อนเถอะนะ แล้วฉันจะตามหาคุณอย่างแน่นอน ฉันจะต้องเสียตัวให้กับคุณให้ได้ <laughs> ฉันจะยัดเยียดความเป็นเมียให้กับคุณ <laughs> ท่านปรมาจารย์หลินได้โปรดเป็นผู้นำให้กับพวกเราจอมยุทธรั่วเฉิงด้วยเถอะ เออใช่เออใช่ฮุเร่ฮุเร่เออได้โปรดเถอะครับท่านปรมาจารย์หลินได้โปรดมาเป็นผู้นำของพวกเราเถอะฮุเร่ฮุเร่ นั่นสินะมีเพียงปรมาจารย์หลินเท่านั้นแหละ ที่สามารถเป็นผู้นำของพวกเราได้นะ เอาล่ะแยกย้ายเถอะ ฮะนานี้ เออนี่นี่นี่หมายความว่า ก็หมายความว่ากูไม่เอาด้วยกับพวกมึงหรอกนะ <laughs> เออปรมาจารย์หลินคือว่า หือฮะโอ ปรมาจารย์หลินเปลี่ยนใจแล้วงั้นเหรอครับ เออนี่ นี่ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะฮะ ฮะเออนี่มึงคุยกับกูเหรอ ฮะ เออคือว่าเขาเป็นลูกศิษย์ที่ผมเพิ่งจะรับมานะครับ เขามีชื่อว่าจางเสี่ยวหลินเป็นต้นกล้าพันธุ์ดีทีเดียวเลยล่ะครับ อาติงฮะ นานี้ เอาล่ะตามฉันมา เออครับ นี่ยังจำฉันได้ไหมเอ่ยจางเต้าหลินฮะนานี้โอ้โหนี่มึงตกใจเบอร์ห้าเลยหรือเนี่ย <laughs> ตาแม่งทะลักทะลุกทะไหลออกมาเลย <laughs> เส้นเอ็นก็ปลุดหนึ่งเส้นสามแฉกเลยนะเนี่ย <laughs> อ้า โอเยโปโลเย <laughs> ยินยาง เออเออนี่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 มัน อ๋อนึกออกแล้วท่านเทพครับจากกันมา สองพัน ปีในที่สุดก็ได้พบเจอกันสักที ไหนลองเล่ามาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่โลกเซียนกันล่ะฮะ แม้แต่เธอก็ยังถูกบีบให้ลงมายังโลกมนุษย์งั้นหรือเนี่ยหืม ก็หลังจากที่มันทำให้จักรพรรดินีเหยาหลินสิ้นชีพนะผ่านวัฏจักรหกสรรพสิ่งมันใช้เวลา สามพัน ปีฟื้นคืนพลังแล้วตอนนี้มันก็กลับมายังโลกเซียนแล้วครับ ส่วนกับผมเองก็ไม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับก็เลยจำเป็นต้องลงมายังโลกนี้นะครับ ฮะราชันปีศาจผ่านวัฏจักรหกสรรพสิ่งแล้วยังไม่ตายอีกงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้นะถ้าหากเจอเขาแล้วก็จางเต้าหลินก็ต้องเผามันจนมอดไหม้อยู่แล้วล่ะ ฮะแล้วนี่เจ้ายังจำอะไรได้อีกไหม เอ้ยถามมากจริงมึงขี้เกียจอธิบายแล้ว อ่ะมึงดูเองเลยแล้วกันเฮ้ยเจ๊ปึ๊บเปิด อ่ะดูซะสินี่แหละที่กูจำได้น่ะ ตำนานราชันเซียนแห่งนครตอนที่ห้าสิบ ฮ่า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  จางเต้าหลิง เทพผู้ยิ่งใหญ่ ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมีวันนี้ด้วย <laughs> เออท่านอาจารย์ครับ รีบหนีไปก่อน ไม่อย่างนั้นมันจะไม่ทันการเอานะครับ เออใช่แล้วครับท่านอาจารย์ รีบหนีไปสิครับ รออะไรอยู่ล่ะ ถ้าหากว่าข้าไปแล้วนะ พวกเจ้าจะทำยังไงกันล่ะฮะ เฮ้ยจ้า ดาบเจ็ดสีมานี่เจ็ดแสง <laughs> ข้าจางเต้าหลิง ยินดีใช้ตบะที่บำเพ็ญเพียรมาอย่างยากลำบากกว่าสองพันปี เพื่อแลกกับพลังจากท้องนภาเฮ้ยจ้า เทพสายฟ้า ฮะโอ้โหหยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่แกคิดจะตายไปพร้อมกับฉันหรือไงกันฮะ อ่ะเปรียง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  ก็ใช่นะสิ ถูกต้องแล้วล่ะเฮ้ยจ้า อะตูม ฮะอาจารย์ ไม่นะ ไม่ จางเต้าลิน เฮ้อดาบนี้ของเจ้านะข้าข้าไม่ได้หรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อข้าฟื้นฟูพลังกลับสู่สวรรค์ได้เมื่อไร เจ้าที่กลายเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดานะจะหยุดยั้งข้าได้ยังไงกันล่ะ เฮ้อ เออ เรื่องนั้นนะเจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ต่อให้ไม่มีข้าก็เถอะ ท่านมหาเทพลินเฟยนะก็จะฆ่าเจ้าเองแหละ <laughs> ฮะ นานี้ ไม่มีทาง มหาเทพนะตายไปแล้วนี่ เขายังมีชีวิตอยู่อีกงั้นเหรอ ฮะ <laughs> กายทิพย์ของท่านมหาเทพนะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้หรอกนะ เจ้านะไม่มีทางอย่างรู้ถึงพลังที่แท้จริงของท่านมหาเทพหรอก <laughs> อ้า เฮ้ยจิ๊บปุ๊บ เอาละเอาละพอแล้วละหลับซะเถอะนะ ลืมมันไปซะเถอะ ในตอนนี้เขายังอยู่ในร่างของมนุษย์ ยังทนรับการดึงความทรงจำจากอดีตชาติไม่ไหวหรอกนะ ชาตินี้เขาคงต้องเริ่มใหม่ในฐานะมนุษย์อีกครั้งสินะ ไอ้เจ้าปีศาจแดนอสุรกายนั่น คิดคดทรยศได้แม้แต่เพื่อนเก่าแก่ของตัวเอง แต่กลุ่มมีอำนาจหลายฝ่ายบนโลกเซียนกลับไม่แยแสเลยแม้แต่นิดเดียว นี่ก็ผ่านมาหลายพันปีแล้วสินะ ไอ้เจ้าคนพวกนั้นคงลืมความรู้สึกหวาดกลัวที่ครอบงำจิตใจในตอนที่เรายังอยู่ที่นั่นไปแล้วสินะ เฮ้อ อีกไม่นานเราจะกลับไป เมื่อถึงตอนนั้นไม่ว่าบุญคุณหรือว่าความแค้น เราก็จะชำระมันให้หมดเลยแล้วนะ เฮ้อ ขนาดตอนเราขี้ เรายังใช้กระดาษชำระมาแล้วเลย <laughs> แล้วนับภาษาอะไรกับบุญคุณกับความแค้น <laughs> เราจะต้องชำระมันอย่างแน่นอน <laughs> มุกอะไรกูเนี่ย เออ ปรมาจารย์หลิน ลูกศิษย์ของผม เออ นี่ท่านไปอัดถั่วดำศิษย์ผมมางั้นเลย <laughs> เอาซะเหนื่อยเลยนะ มันเหนื่อยจนหลับเลยนะนะ <laughs> ท่านนี่โหดจริงๆเลย <laughs> เด็กยังไม่เว้น <laughs> เอานี่ ตำราโบราณสามม้วนนี้ ฉันให้ รับไปสิ ถือว่าแทนคำขอโทษที่กูอัดถั่วดำลูกศิษย์มึงไปอ่ะนะ <laughs> เออ แต่ว่านะ ห้ามเก็บไว้กับแค่ตัวเอง จงพยายามส่งต่อให้ลูกศิษย์ของคุณซะ เฮ้ยจะปั๊บ น้อมรับพระบัญชาจากปรมาจารย์หลิน เออ แล้วก็นะ เอานี่ เอออะเดะ เอายาพวกนี้ไปด้วย แล้วก็เอามันไปให้ลูกศิษย์ให้หมดเลยนะ เอานี่ อันนี้จูฉีตัน แล้วก็อันนี้จูจีตัน เอาไปด้วยล่ะ เออเออเออนั่นนั่นนี่นี่ นี่มัน เออ ของพวกนี้มันสมบัติล้ำค่าทั้งนั้นเลยนี่ แต่เอาใส่ถุงพลาสติกเนี่ยนะ เออ นี่มึงบ้าหรือว่ามึงโง่กันแน่เนี่ย <laughs> แต่ก็นะ สมกับเป็นท่านปรมาจารย์หลินแล้วล่ะ เออ ปรมาจารย์หลินครับ ทำไมท่านถึงได้ใจดีกับเสี่ยวหลิงขนาดนี้กันล่ะครับ อ๋อ เขาน่ะคือจางเต้าหลิงกลับชาติมาเกิดนะ ฮะ โอ้โห นานี้จะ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 จางกะกะกลับมาเกิดงั้นเหรอ โอ้ย ติดอ่างเลยกู <laughs> เออ ใช่แล้วล่ะ จางเต้าหลิงน่ะ ลงมาในครั้งนี้ต้องพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะกลับไปสู่ขั้นเซียนให้เร็วที่สุดแล้วนะ เออ นะ นี่ หมายความว่าโลกมนุษย์จะเกิดเหตุวุ่นวายครั้งใหญ่งั้นเหรอครับ ถั่วต้มนะครับ <laughs> ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้น่ะ ยังไม่ถึงเวลาสะสางปัญหาหรอกนะ แล้วในตอนนี้วัตถุดิบหลอมหยวนตันเจ็ดดาราคืนวิญญาณก็ครบแล้วล่ะ เราต้องรีบไปช่วยชิงหมิงอวี่ก่อนแล้วนะ แล้วก็อีกอย่าง เราเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า ใครคือฆาตกรที่อยู่เบื้องหลังของตระกูลไปนะ ไอ้เจ้าฆาตกรนั่นมันคือใครกันแน่ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นมึงวะ หรือว่าจะเป็นมึง หรือว่ามึงกันแน่ ไม่รู้ละ เดี๋ยวกูจะต้องรู้ให้ได้ <laughs>